คนไทยเนี่ยที่เป็นโรคไตเสื่อมเรื้อรังเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบ ล้านคน
แต่ว่าถ้าเรารู้ตัวก่อนเราก็จะรักษาได้ก่อน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการ Doctor Cafe วันนี้อยู่กับโดโมะค่ะ
อยู่กับพี่ตูนนะคะ
อี พี นี้นะคะเราจะเจาะลึกในส่วนของสุขภาพมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นไตนั่นเองค่ะ ซึ่งไตนะคะเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายที่สำคัญค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของปัญหาโรคไตกัน ซึ่งหลากหลายท่านเนี่ยอาจจะมองข้ามกัน เดี๋ยวเราเจอกับคุณหมอเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
เดี๋ยวให้
สวัสดี
หมอ
คุณหมอนะคะ
ครับ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักเล็กน้อยค่ะ
นายแพทย์วัชรพล ลิ้มสิรินาวาหรือว่าเป็นหมอบูนั่นเองครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของโรคไตครับ
โหยดีเลยเนาะพี่อยากรู้ว่าไตเนี่ยมีความสำคัญยังไงแล้วยิ่งอย่างเราเนี่ยเป็นสายแซ่บชอบทานส้มตำโดโมชอบชอบทานไหม
ใช่ เรานี่ ชอบมากค่ะ ชอบส้มตำ โอ้โห อาหารรสจัดหรือรสเผ็ดอย่างเงี้ยคือชอบมาก
ใช่แล้วก็อย่างเราสายกลางคืนด้วยเนาะสายปาร์ตี้อย่างเงี้ยเราแอลกอฮอล์จุกๆเนาะ
ใช่ค่ะ แอลกอฮอล์จุกๆเลย <laughs> ค่ะ
อยากรู้ว่ามันแบบมีผลกระทบกับไตไหมอย่างเงี้ย
อือฮึ
ค่ะ
วันนี้เรามาขอความรู้จากคุณหมอกัน
ก็อย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าไตคืออะไรไตก็คือเป็นอวัยวะหนึ่งแหละที่อยู่ในร่างกายของเราซึ่งมีขนาดประมาณหนึ่งกำปั้นมีอยู่สองข้างที่อยู่บริเวณด้านหลังนะครับซึ่งหน้าที่ของเขาก็คือเป็นอวัยวะที่ใช้ในการกรองของเสียออกจากร่างกายของเสียเหล่านี้คือพวกที่เราจากการกินจากการดื่มจากการสูดอากาศเข้าไปซึ่งสมมติว่าในกรณีที่เรายังมีไตที่ดีอยู่เนี่ยของเสียต่างๆที่ถูกขับออกทางร่างกายเนี่ยก็จะทำให้เราไม่ป่วยแต่กลับกันถ้าไตเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่เริ่มเสื่อมความสามารถในการกรองออกเนี่ยเริ่มน้อยลง
อืม
อื
ก็จะทำให้ของเสียเนี่ยตกค้างอยู่ในร่างกายเนี่ยมากขึ้นก็จะเริ่มเป็นสาเหตุของการป่วยต่างๆนั่นเองครับ
ม คนทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อยากจะตรวจ
อือฮึ
ในเรื่องของค่าไตต่างๆ เรื่องคัดกรองโรคไต
อือฮึ
ในระดับเบื้องต้นเนี่ยสามารถทำวิธีไหนได้บ้างคะ
การตรวจหลักๆนะครับจะเหมือนเป็นการตรวจเพื่อคัดกรองกับการตรวจเพื่อยืนยันละกันที่เราเรียก screening กับ confirming
ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยเราถ้าจะเป็นการ confirming เนี่ยจะเป็นการตรวจเลือดที่โรงพยาบาลเขาเรียกว่าค่า
อ๋อ
อี จี เอฟ อาร์ ซึ่งเป็นค่าที่วัดความสามารถในการกรองของเสียของไตจากการวัดค่าเลือดแต่ปัญหาก็คือว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเข้าถึงการรักษาที่โรงพยาบาลได้ง่ายโดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการเขาเรียกว่า screening test ก็คือการตรวจเพื่อคัดกรองอันเนี้ยเราจะเป็นการตรวจผ่านตัวปัสสาวะของเรา
อื
อ๋ออุ๊ยซึ่งเราสามารถทำได้ง่ายๆเลยเดี๋ยวนี้
ม คนไทยเนี่ยทานเค็มกันเยอะเนี่ย
อือฮึ
ภาคไหนเนี่ยเยอะสุดพอมีงานวิจัยตรงนี้ออกมาบ้างไหมคะ
โอเค มีอยู่ครับก็จริงๆมีงานวิจัยที่บอกว่าประชากรไทยนะครับในกลุ่มของภูมิภาคอะไรที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไตเสื่อมเรื้อรังที่สุดก็คือภาคอีสาน
ค่ะ
เหตุผลก็ง่ายๆครับเรื่องของการใช้ไลฟ์สไตล์หรือว่าชีวิตชีวิตประจำวัน ก็คือว่า
ค่ะ
ค่ะ
คนกลุ่มของภาคอีสานเนี่ยมักมีความนิยมในการทานพวกกลุ่มของของหมักดองเยอะ ไม่ว่าจะเป็นพวกส้มตำปูปลาร้านะครับ เรื่องของ
ค่ะ
อืม
พวกอาหารหมักดองกลุ่มกุนเชียง กลุ่มหมูยอ กลุ่มอาหารที่เป็นการแปรรูปต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มีมีความเค็มค่อนข้างเยอะ ซึ่งการที่มีความเค็มหรือว่ามีเกลือเนี่ยคือมีโซเดียมที่ผสมเข้าไปอยู่ในอาหารที่ค่อนข้างมากเกินความจำเป็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีการกินเค็มมากๆเนี่ยก็เป็นโอกาสก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งละกันที่มีโอกาสจะเป็นโรคไตเสื่อมเรื้อรังได้ง่ายขึ้นครับ
และโรคไตเนี่ยค่ะมีกี่ระยะคะ
อือฮึ โดยปกติเราจะแบ่งโรคไตเสื่อมเรื้อรังนะโฟกัสคำว่าเรื้อรังเนาะเพราะว่ามันใช้เวลาในการเป็นค่อนข้างนานประมาณห้าระยะหลักๆระยะหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้าทำไมเราถึงต้องมีการวัดระยะของโรคไตเสื่อมเรื้อรังเราวัดตามความสามารถของไตที่มีความสามารถในการกรองมากหรือน้อยขนาดไหน
อืม
ค่ะ
อืม
คือโดยปกติแล้วเนี่ยครับระยะหนึ่งกับสองเนี่ยเป็นระยะที่ไตเริ่มเสื่อมแต่ว่าเป็นระยะที่เราเนี่ยยังสามารถกลับไปดูแลเขากลับไปเขาเรียกว่าเปลี่ยนการใช้ชีวิตเพื่อให้เขาเนี่ยกลับมาแข็งแรงขึ้นได้แต่สมมติถ้าเราเกินระยะสองก็คือสาม
อืม
สี่ ห้าเป็นต้นไปเนี่ยปัญหาคือว่าไตเนี่ยเขาก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆโดยที่แบบโอกาสที่จะฟื้นตัวเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยเอาระยะที่สองเนี่ยเป็นระยะเขาเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดละกันอ่ะสมมติถ้าเราตรวจเจอตั้งแต่ก่อนระยะนี้แล้วคนไข้เนี่ยเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะสามารถมีไตที่กลับมาแข็งแรงมากขึ้นแบบแบบคนปกติได้
ดีมากๆ
ค่ะ
อือฮึ
เลยนะคะคล้ายๆแบบตรวจง่ายๆที่บ้านก็
ใช่ ค่ะ
อืม
สามารถทำได้แล้วก็ทำได้เบื้องต้นก่อนที่เราจะไปโรงพยาบาลเหมือนเราได้รู้
ใช่
รู้ตัวเราอะเนาะเรา
ค่ะ ใช่
อือฮึ
ก็ได้ดูแลสุขภาพ
ในหมู่คนไทยเนี่ยค่ะ
อือฮึ
การวิจัยทางการแพทย์กี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นโรคไตคะณตอนนี้
โอเคประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยพบว่าคนไทยเนี่ยที่เป็นโรคไตเสื่อมเรื้อรังเนี่ยมีประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบ ล้านคน ก็คือประมาณเลขกลมๆประมาณหนึ่งในสี่ของประชากร
โอ้โห
หนึ่งในสี่ของ
ไทย
ใช่
ประชากรเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าด้วยการที่ตัวโรคเนี่ยครับไม่ได้มีอาการบอกชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิน
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคไตเสื่อมเรื้อรังอยู่ในระยะแรก
อ๋
อื
ๆ
อ
ม
อืม
ดังนั้นการที่เราจะตรวจโรคไตตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยสำคัญมาก
อือหือ
ใช่ครับ
ๆ แล้วตอนนี้คือแบบว่าเหมือนเรามีอุปกรณ์ต่างๆที่สามารถตรวจโรคไตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วดังนั้นเนี่ยเป็นภัยที่เงียบมากๆ
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเรารู้ตัวก่อนเราก็จะรักษาได้ก่อน
ใช่
อืม
ค่ะ
ดูแลตัวเองได้ก่อนคุณหมอแล้วสัญญาณเตือนโรคไตเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ครับ ถ้าเป็นสัญญาณเตือนที่เราสามารถสังเกตตัวเองได้ที่บ้านง่ายๆนะครับก็อย่างเช่นพวกการที่เรามีปัสสาวะที่มีฟองมากกว่าปกติหรือว่าเป็นคนที่แบบปัสสาวะไม่ค่อยออกหรือว่ามีอาการอย่างเช่นแบบเจ็บบริเวณด้านหลังเพราะว่าในกรณีที่ไตเริ่มเสื่อมแปลว่าไตเริ่มมีความอักเสบและตัวไตเนี่ยเราวางอยู่ที่บริเวณด้านหลังทั้งสองข้างถ้าปวดหลังบ่อยๆเนี่ยโดยเฉพาะปวดหลังร่วมกับฉี่เป็นฟองหรือว่าฉี่ไม่ค่อยออกเนี่ยก็อาจจะต้อง
ติดติดขัด อืม ค่ะ อืม อืมอือหือ
concern แล้วว่าอาจจะมีโอกาสที่มีเรื่องของความเสื่อมโรคไตเข้ามา
ค่ะเป็นภัยเงียบที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะสำหรับคนไทยจริงๆ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณหมอบูฝากอะไรกับคุณผู้ชมกับรายการ Doctor Cafe หน่อยค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆอยากให้คนไทยทุกๆคนครับมีความตื่นรู้ในเรื่องของความเสี่ยงในการเป็นโรคไตให้มากขึ้นละกันเหตุผลก็เพราะว่าโรคไตอย่างที่บอกไปตอนต้นรายการคือว่าเป็นซึ่งเป็นโรคที่เราเนี่ยไม่รู้เลยว่าเราเป็นตั้งแต่ระยะแรกถ้าเรามีการตรวจเช็คตัวเองมีการพยายามหาข้อมูลมากขึ้นนะครับเราเนี่ยจะรู้ว่าเราเนี่ยเริ่มเป็นโรคไตได้เร็วขึ้นปัญหาก็คือว่าในกรณีที่เรารู้ตัวช้านะครับถ้าเราเป็นโรคไตเสื่อมเรื้อรังในระยะที่เป็นมากๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเสียเงินมากๆกับการที่ต้องรักษาตัวเองรวมถึงเสียโอกาสในการทำงานค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะรณรงค์นะครับให้ประชากรคนไทยทุกคนเนี่ยพยายามตรวจดูตัวเองว่ามีความเสี่ยงโรคไตมากน้อยขนาดไหนเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ
แล้ววันนี้สนุกมากๆเลยนะคะกับ อี พี นี้ค่ะในการนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอบูด้วยนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ได้ความรู้แน่นๆเลยนะคะเกี่ยวกับโรคไตโดยเฉพาะเลยค่ะ
แล้วพี่ฝากติดตามใน Facebook Doctor Cafe และ YouTube Doctor Cafe นะคะ สามารถ inbox งานมาในทั้งสองช่องทางได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะเราสามคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปซึ่ง อี พี ถัดไปน่าสนใจไม่แพ้กันค่ะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชุดตรวจของเราเนี่ยมีการพัฒนา มีการรับรองโดยหน่วยงานทางภาครัฐนะครับทำให้เนี่ยมีความปลอดภัยสูง มีความแม่นยำสูง สามารถนำไปใช้ในการตรวจหาโรคไตได้อย่างแม่นยำนั่นเองครับ